โรงเรียนวัดมะกับตองหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 4
ภูมิใจนำเสนอ กิจกรรมเดินขบวนรณรงค์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน และประชาชนในชุมชน ตระหนักถึงความสำคัญของประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระดับท้องถิ่น
หนึ่งเสียงของคุณคือพลังสำคัญในการกำหนดอนาคตของท้องถิ่น ร่วมกันสร้างสังคมประชาธิปไตย เริ่มต้นที่การรู้จักสิทธิของตนเอง และใช้สิทธินั้นอย่างมีความหมาย ประชาธิปไตยเริ่มต้นที่เรา และเติบโตไปพร้อมกับชุมชนของเรา ประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เริ่มต้นได้จากการมีส่วนร่วมของทุกคนในชุมชน ภาพรอยยิ้ม ความมุ่งมั่น และพลังแห่งความร่วมมือ สะท้อนผ่านกิจกรรมเดินขบวนรณรงค์การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและประชาชนในชุมชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิ หน้าที่ และเสียงของตนเองในระบอบประชาธิปไตย ทุกก้าวของการเดินขบวน คือการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ปลูกฝังจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง เรียนรู้การเลือกตั้งอย่างสุจริต โปร่งใส และมีคุณค่า